คนที่สี่ คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน คนที่ห้า ผู้นำศรีวิไลย์ จักมาไวไปไว จนมิทันได้ตั้งตัว ลำดับที่ 1 ท่านกล่าวว่า สมพระชาติกำเนิด เพราะท่านนี้จักเป็นพระราชวงศ์คงอยู่นาน แม้กาลเวลาจักแปรเปลี่ยนไปสักเท่าใดก็ตาม จักอยู่ด้วยกันระยะหนึ่ง เพราะมีบุญวาสนาทั้งสองพระองค์มีมาเท่านั้น ลำดับที่ 2 ท่านกล่าวว่า มีบุตรมาก แต่บุญวาสนาไม่นำส่ง เพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุดในทั้งห้าพระองค์ แต่จักโดนกีดกันหลายอย่าง และผลกรรมที่ทำไว้จะมีบุตรสี่คน อันนี้ขอเพิ่มเติมว่า คิดว่าข้อนี้ยังไม่ตรง เพราะมีบุตรห้าคน ลำดับที่ 3 ท่านกล่าวว่า มาที่ไหนกลับไปที่นั่น พระองค์นี้จักมีบุญมาก และวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน และจักเป็นคนที่พระองค์ที่ทรงเมตตามากที่สุด ด้วยผลบุญนั้นจักได้กลับมาอีกครั้ง หรือมิได้กลับมา ขึ้นอยู่ตามบุญและวาสนา หากกลับมาแค่เวลาในช่วงหนึ่งเท่านั้น ลำดับที่ 4 คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน จักเป็นผู้มีบุญและบารมีมาก จักได้นั่งแผ่นดินคู่บารมี วาสนาสูงเด่น และจักเป็นผู้ทั้งปกป้องและหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม บุญวาสนาจักค่อยเป็นค่อยไป ดังดอกไม้ผลิ แต่มิอาจจะเทียบเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิตและหนึ่งพืช เพื่อสิริมงคล ลำดับที่ 5 ท่านกล่าวว่า ผู้นำศรีวิไลย์จักมาไวไปไว จนมิได้ทันตั้งตัว เพราะมิอาจจะสู้บุญญาธิการองค์กษัตริย์ สำหรับบุคคลที่ 5 อาจจะไม่เกิดก็ได้ เพราะมีแต่วาสนาไม่มีบุญบารมี ส่วนลำดับที่ 4 และลำดับที่ 5 นั้น ท่านอธิบายว่า ถ้ามีสี่ดี อาจจะไม่มีห้า เพราะมีแต่วาสนา แต่ไม่มีบุญบารมี และนี่ก็คือคำทำนายของพระเกจิลึกลับท่านหนึ่ง ที่ได้มีการแชร์อย่างมากมายในโลกออนไลน์ที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ และถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 62 เฟซบุ๊กของนายไพศาล พืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายก ก็ได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเรื่องเกี่ยวกับคำทำนายเหมือนกัน ซึ่งท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหม เกี่ยวกับคำทำนายศาลหลักเมือง คนสงขลาสามคนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ซึ่งเนื้อหาในเฟซบุ๊กที่คุณไพศาล พืชมงคลได้เคยโพสต์ไว้ โดยมีการนำภาพเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกช่วงหนึ่งมาประกอบข้อความ ซึ่งภาพนั้นปรากฏพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ขณะที่ข้อความที่โพสต์ก็ได้มีการหยิบยกเอาคำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลามาเปิดเผยไว้ด้วย ทั้งหมดระบุไว้ว่า คำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลา เมื่อครั้งตั้งศาลหลักเมืองสงขลา เจ้าพ่อหลักเมืองได้พยากรณ์ไว้เป็นสำคัญ ว่าในอนาคตกาลจะมีคนสงขลาสามคนเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดิน มาถึงตอนนี้คำพยากรณ์นั้นเป็นจริงถึงสองคน คนสงขลาคนแรกคือ เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร จิตร ณ สงขลา ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน และคนถัดมาก็คือ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และมีชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตต่อแผ่นดิน จนได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยเป็นประธานองคมนตรี คงเหลือแต่คนที่สามเท่านั้นว่าจะเป็นผู้ใด แต่ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นจริงตามคำพยากรณ์นั้น และได้แต่ภาวนาว่า คนสงขลาคนที่สามจะเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดิน ตามคำพยากรณ์ของเจ้าพ่อหลักเมืองจะต้องเป็นคนใหญ่จริงด้วย และดีจริงด้วย หลังตั้งศาลหลักเมืองสงขลาไม่นาน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปสักการะศาลหลักเมืองสงขลา ในวาระที่เสด็จประพาสภาคใต้และจังหวัดสงขลา จากหนังสือสมเด็จโดยเรืองวิทยาคม 24 กันยายน 51 พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2521 มีพระนามเดิมว่าสุทิดาติดใจ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตรบัณฑิต จากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เมื่อปี พ.ศ. 2543 ทรงสมภพที่ตำบลบ้านพรุ ทางไปด่านนอกสะเดา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา